สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ยายหล่อนมาทำแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดดินเห็ดดอนบ้านเฮาเนาะ คุณยายส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ <coughs> คุณยายจะใส่ผักชะพลูค่ะ ใส่แทนใบแมงลักนะคะ ใส่ใบชะพลูนะคะ ยายหล่อนคั้นในน้ำใบยะนางใส่แล้วค่ะ ตำพริกใส่แล้วนะ อันนี้คือไม่ได้ใส่ข้าวกระเบือนะคะ แกงนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรสแล้วนะคะ น้ำปลานี่แหละ นี่ค่ะ แกงเห็ด เห็ดโคน เห็ดรวมนะคะ มันจะมีเห็ดโคน เห็ดดิน <coughs> เห็ดหน้าไค แล้วก็ <coughs> เห็ดหน้าแร่นะคะ เห็ดระโงกด้วย อันนี้ก็คือเห็ดยางนะคะ ตัวนี้เห็ดยาง มีเห็ดหลายๆ อย่างเนาะ เนี่ย ยังมีไข่เห็ดระโงกอยู่นะคะ <coughs> เนี่ย นี่ก็เห็ดระโงกนะคะ มีเห็ดเผาะด้วย เห็ดเผาะปนด้วย <laughs> มา มาจ้า มากินด้วยกันนะคะ มีเห็ดตาบ <coughs> เห็ดตาบ เห็ดหำฟาน <laughs> ขอโทษเด้อ คุณยายพาเรียกว่าเห็ดหำฟานนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ปอกลอกออกแล้ว ลอกออก เห็ดหำฟาน <coughs> มันจะเป็นกลมๆ นะคะ ลูกกลมๆ พอเรา มันจะเป็นสีเหลืองเนาะ เราลอกออกแล้วมันก็จะเป็นสีดำข้างในนะคะ ก็เห็ดหำฟานนะคะ <laughs> มา มาจ้า <coughs> เดี๋ยวเราจะชิมกันนะ <coughs> กลิ่นหอมฟุ้งเลย <coughs> ชิมดูกันนะคะ หอมใบชะพลู หอมปลาร้า <coughs> หอมพริก แกงใส่พริกแห้งนะคะ <coughs> กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะคะ มา มา มาค่ะ มากินกับยายหล่อนนะคะ ช่วงนี้ช่วง <coughs> อัตคัดนะคะ เนี่ย ดูดิคะ เห็ด คุณยายก็ <coughs> ไปเก็บไปหามาให้ ให้ลูกให้หลานกินนะคะ นะคะ <coughs> อีกแป๊บหนึ่งก็สุกแล้ว ช่วงนี้ก็ช่วงอยู่บ้านอยู่นะคะ อยู่บ้าน ออกไปซื้อกับข้าวก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งค่ะ อันนี้ก็ได้เห็ดมาก็แกงเห็ดเพิ่มด้วยนะคะ มา มาจ้า มากินด้วยกันนะคะ ยายหล่อนรักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกๆ ท่านเลยนะ นี่ค่ะ ร้อน ร้อน นี่ค่ะ มา มาจ้า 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ยายหล่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยายหล่อนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตักออกไปกินแล้วนะคะ กินข้าวกินปลาอิ่มแล้วก็จะได้ทำงานต่อนะคะ วันนี้มีไลฟ์ด้วยนะคะ มีไลฟ์ด้วยจ้า จ้ะ จ้ะ รักทุกคนนะคะ ยายหล่อนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ